รับซื้อจริงติดต่อได้ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ คลิปนี้มาดู เหรียญที่มีการส่งมาขายนะครับ <coughs> ผมไม่แน่ใจนะครับว่าส่งมาจากจังหวัดไหนนะครับ น้องเขาติดต่อมาทางไลน์นะครับ เคย <coughs> เคยส่งมาขายแล้วนะครับสำหรับสำหรับ สมาชิกท่านนี้นะครับ <coughs> มาดูกันเลยนะครับ ก็ <coughs> ทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้เสียงไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพูดน้อยๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองลองมาดูเหรียญที่ส่งมาขายว่าว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ อันนี้คือน้องเขาแจ้ง แจ้งเลขที่บัญชีมาทางไลน์แล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตรวจสอบเรียบร้อยผมก็โอนเงินให้นะครับ มีมีมีเลขที่บัญชีอยู่แล้วนะครับ ส่งมาหนึ่งเหรียญนะครับ สิบสตางค์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นสิบสตางค์แบบไหนนะครับ อ๋อ เป็นสิบสตางค์ตัวหนานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญสิบสตางค์ตัวหนาแบบปกติยังไม่ได้รับซื้อนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้ลองดูก่อนนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญในลักษณะของ พระเศียรเอียงนะครับ เอียงเลยขวางขึ้นไปนะครับยังยังมีพบเจออยู่นะครับ ใครที่มีเหรียญรุ่นเก่าเยอะๆนะครับ คือเหรียญรุ่นเก่าอ่ะ บางปีพศคือผลิตเยอะนะครับ เหรียญเหมือนเหรียญ เหรียญรุ่นเนี้ยนะครับ เหรียญสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อย คือจำนวนการผลิตค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญแบบปกติทั่วไป ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ผมจะรับซื้อเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญในลักษณะของพระเศียรขวางขึ้นไปนะครับ คือการเอียงอ่ะ ปกติถ้าเราหมุนด้านก้อยกับด้านหัวแบบนี้ จะเป็นพระเศียรกลับ นะครับ หัวจะลงล่างนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้หัวหันไปขึ้นด้านเนี้ยเฉียงเฉียงเกือบตรงเลยนะครับ แบบนี้ก็รับซื้ออยู่หลักร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพระเศียรตรงจะรับซื้อเริ่มต้นที่สี่ร้อยนะครับ สี่ร้อยคือขั้นต่ำ ทำไมถึงสี่ร้อยนะครับ เพราะว่า บางเหรียญที่ส่งมานะครับ พระเศียรตรง ตรงจริงนะครับ แต่ว่าสภาพค่อนข้างจะหนักนะครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าเป็นพระเศียรตรงสภาพผ่านใช้ปกติถึงสวย ก็จะรับซื้อเหรียญละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นเหรียญที่ส่งมาขายนะครับ ก็ทำเป็นคลิปสั้นๆละกันนะครับ เสียงเสียงไม่ค่อยมีนะครับ <laughs> ใครที่มีเหรียญต้องการที่จะขายนะครับ <coughs> ถ่ายรูปชัดๆ หรือถ่ายเป็นคลิปก็ได้นะครับ ส่งมาทางข้อความเพจ หรือส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับ รับซื้อจริง ติดต่อได้ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ เสียงไม่มีแล้ว ขอจบไว้เพียงแค่นี้ดีกว่านะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ